สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้านเว็บ PlayOK นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเล่นที่ PlayOK อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เสียงตอบรับมาอย่างดีครับ มีหลายๆท่านที่ชื่นชอบ กับเว็บ PlayOK นะครับ เขายังไม่เดิน น่าจะมีการทักทายเกิดขึ้นหรือเปล่า ดูก่อน โอ้ไม่มีนะแต่ยังไม่เดินเฉย เข้ามาแล้ว เราเดินอ้าวมาจะตัดหน้านะครับ มาขึ้นไปเลย นั่นตัดหน้าซะแล้ว อย่าบอกนะว่าเจอฟิวเจอร์ทางนี้อีก <laughs> ถ้าเห็นเดินตัดหน้าเมื่อไหร่ผมระแวงเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าทางหมากฮอสขั้นเทพกำลังเกลื่อนเลยตอนนี้ เยอะมาก หวังว่าคงไม่มา ใช้งานถึง PlayOK นะครับทางด้านฟิวเจอร์ ขึ้นมาแล้วไปครับ โอ้ยมันคล้ายเลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ ลักษณะการเดินนี่มันคล้ายเลยแหละ ภาวนาว่าอย่าเจอนะครับ มันคล้ายมาก ไปครับ เดี๋ยวเกม2ก็รู้ถ้าเราจะเดินตัดหน้าดูว่าเขาจะยอมไหม เกมที่2ก็รู้ครับ เพราะเราจะเป็นฝั่งเดินหลัง เดี๋ยวก็รู้ ขึ้นไป ถ้าเขาไม่ยอมให้ตัดหน้าแล้วก็มีส่วนเลยครับ โอ้ขอเสมอเลยนะ ขอเสมออย่างไวเลย ไปแล้วครับ โอ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขอบคุณมากครับที่ไม่ใช่ แต่เดินตัดหน้าเฉยๆนะครับเอาละสบายใจได้ครับ แสดงว่าเขา ขั้นเทพ แสดงว่าเขาขั้นเทพแล้วไป สบายใจได้ แค่ผมระแวงไปเฉยๆ ขึ้นไป แทรกมา หนี เป็นกันไกลกันไกล แค่เขาขั้นเทพ ไปนี่ สะบัดมาแล้วงานนี้ สะบัดมาสะบัดไป โอ้เดินได้ร้ายกาจมากครับ สุดยอดแล้วคนนี้ เดินได้สุดยอด เขาก็คงจะลองทดสอบเราหรือเปล่า ว่าเราจะยอมให้ตัดหน้าไหมนะครับ เขาก็คงลองทดสอบเราเหมือนกัน คือถ้าเราไม่ยอมเขาก็มีสิทธิ์คิดว่าเราใช้ AI เหมือนกันนะครับ โอเค ขึ้นไป ขึ้น ไป สุดยอดฝีมือแล้วครับคนท่านนี้ ผมเคยเห็นแกเล่นกับ คุณ ปาปาย่าอยู่นะ เคยเห็นนะครับ เล่นได้สูสีกันเลย ท่านนี้แหละนะครับ กับเซียนปาปาย่าอยู่ ก็ไปนี่ ไปครับ มานี่ ไปครับ มานี่ ไปครับผม น่าจะออกแนวเสมออีกแล้ว ไปนี่ ลงมาฮอตนี่ เข้านี่ก็ ลงไปนี่ก่อน มานี่ ไปนี่ครับ เราจะสร้างความได้เปรียบด้วยการเข้าฮอต3ตัวกับเขาเข้าฮอตแค่2ตัวนะครับ เอาละครับเขาเริ่มบังคับเราเข้าฮอตเร็วๆแล้ว เข้ากิน ไป เอาละครับแทรกกินตัวนี้ ไปนี่ครับ เจ2โอเค เราชนะบ้างครับทีนี้ ชนะแล้ว1ตา ขึ้นไปให้ตัดหน้า แกก็ตัดหน้าอีกแล้วครับ แกเป็นเซียนตัดหน้านี่ว่าไม่ใช่ ฟิวเจอร์นะครับคือแกถนัดแต้มตัดหน้า นี่เอง ขึ้นไป ก็น่าจะได้แค่เสมอ เหมือนเดิมแล้วเรามาลุ้นกระดานที่2 มาลุ้นกระดานที่สองดีกว่า ขึ้นมา ไปนี่ ขึ้นมาเหมือนเดิม ไป มาแล้ว ไปนี่ ไปนี่ มาแล้วแกก็เดินเหมือนเดิมแกแหละครับเสมออีก <laughs> มาลุ้นให้แกเดินนี่แหละ ตัวที่เราจะชนะได้คือตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเดินยังไงวะ เมื่อกี้เดินยังไงเอ่ย อ๋อเมื่อกี้ทำท่าจะตัดหน้าเนาะ แต่ก็ไม่ได้ตัด แกก็เดินมาตรฐานแล้วก็เดินโจรเนาะ เดินโจรรับแกนะครับ เมื่อกี้เข้าโจรพบกันไกลแต่ว่าชนะไป ได้ ขึ้นไปนี่ อันนี้เป็นโจรดาว โจรดาวโจรดาว เหยียบไป10ไป ทำมาทางนี้เหยียบมาทางนี้ กินไปทางนี้แกเข้ากิน โอ้โห เบ็ดเสร็จเลย ทีเดียวจบ งานนี้กินฟรีมา ขวางหน้าไว้ก่อนไม่รู้จะรอดไหมเกมนี้ ดูเหมือนเขาจะดีกว่า รอดไม่เอ่ย ไปครับ แกก็ถนัด ตัดหน้าผมจะเดินก่อนยังไงดีที่จะหลีกเลี่ยงเดี๋ยวพยายามไม่ให้แกตัดดีกว่า เดี๋ยวไม่ให้แกตัดเนาะหลีกเลี่ยงเอา อย่างนั้นก็โดนตัดหน้าไม่งั้นก็ไม่ได้ใช้เกมเดินก่อนสักทีนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ มานี่ เขาเดินมานี่ ไปนี่ ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ผมจะไม่ยอมให้เขาตัดหน้านะครับ มานี่ก่อน เย่มานี่อ๋อเอาเขาเอาแกเอาเสมอ เอาละครับผมจะไม่ยอมให้ตัดหน้านะครับงานนี้ ไม่ยอมนะครับ ไปก่อน ขึ้นไปไม่งั้นก็โดนตัดหน้าเสมออยู่อย่างนี้มันน่าเบื่อนะครับ หรือแกจะตัดข้างอีกซะ <laughs> โอ้ตัดข้างจริงด้วย <laughs> แกก็ไม่ยอมเลยนะแกก็หาเรื่องตัดจนได้เลย หาเรื่องตัดจนได้ แหม่สุดยอดเลย ไม่ยอมจริง ขึ้นไปนี่ ต่อขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ แทรกเข้ามา ต่อสิครับงานนี้หลุดออกมาอย่างนี้เราก็ต้องต่อตัดหางอย่างเดียวนะครับ ถ้าหมากมาทรงนี้อย่าลืมโดน อย่าลืมรีบตัดหาง หนีขึ้นไป เขาพยายามจะมาบีบกินฝั่งนี้หนีขึ้นไป บีบกินแล้ว หนีขึ้นไป มานี่ ไปนี่ มานี่โอ้เขามาเส้นเพื่อที่จะมาเข้าฮอตนะครับ เพื่อที่เอาความเร็วไว้ก่อน ความเร็วในการเดินเบี้ยตัวนี้ ที่จะมาจ่อฮอตก่อนเรา ช่วงชิงจังหวะ ได้ดีนะครับ จับกินเฉยเลยเฮ้ยใช่เหรอ คุณจับผิดแล้วมั้งเนี่ย หรือว่าปล่อยจอยให้แพ้เฉยๆจับผิดแล้วครับ <laughs> จับแบบนี้เราก็ฆ่าสิเนาะ ขึ้นไป พอแกตัดข้างแกก็แพ้นะ ขึ้นมา ไปครับ ออกทรง5แต้มบ้างเรา ทรง5แต้มขึ้นมานี่5แต้ม5แต้มแล้วทีนี้ออกโจรดีกว่า ออกโจร มานี่ โจร มานี่ โจร มานี่ ไปนี่ ต่อไว้ ไปนี่ ขึ้นมานี่ค้ำไว้ ค้ำไว้ เสียบมุมเข้าไปตัวนี้ เบียดไป แสดงว่าแกไม่ค่อยถูกกับโจรเท่าไหร่ เพราะว่าแกแพ้ผมก็ โจรนะครับ เจอกองโจรแกก็แพ้ผม2กระดานแล้ว แพ้ไป1กระดานแล้วเนาะเจอกองโจรนะครับ วันนี้ก็ กระดานนี้ก็เล่นโจรอีก กระดานนี้ก็เล่นโจรอีก แกไม่ค่อยถูกกับโจรเท่าไหร่ โอเค เสียบกินสอง ผมกินไปทางนี้ดีกว่ากินไปทางนี้แกกินเข้าฮอตผมก็กินมาอีก ฟรีๆ แพ้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้ตัดหน้านะครับ ไม่ให้ตัดหน้าเหมือนเดิม <laughs> ไม่งั้นคงไม่ได้สนุกนะครับ คงจะเสมอไปเรื่อยๆ ไปอย่างนี้ก่อน ไปอย่างนี้ เอาดูซิว่าแกจะตัดข้างไหม ตัดข้างจริงๆด้วยนะครับแสดงว่าแกถนัดตัดหน้ากับตัดข้างจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะ มานี่ แสดงว่าแกหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ขึ้นมานี่ก็ safe zone ไว้ก่อน safe zone safe zone คงจะต่อเหมือนเดิมแหละครับงานนี้ กินไปเหมือนเดิม มานี่ กินไปนี่ ขึ้นเฉียงไปทางโน้น หลบมาทางนี้ คนละตัวไหม คนละตัวนะครับตัดสินใจคนละตัวไปแล้วไปนี่ หลบมาเข้าฮอต มานี่ เข้ากินฝั่งนี้ ถ้าเราหนีก็คงโดนเหมือนเดิม กินคนละตัวดีกว่า กินคนละตัว ต่ออ๋อต่อเบี้ยไม่ใช่ต่อฮอตต่อเบี้ยนะครับ น่าจะออกเสมอเกมนี้ ขึ้นไป ถอยมา หนีมานี่ หืม อ๋อเดินให้กินอย่างนี้เลย เอาเสมอ มานี่ ไปนี่ มานี่ก็ไปนี่ เบียดนี่ ไป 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 คนละตัวจบเสมอ ให้แกเดินก่อนบ้าง เมื่อกี้แกก็แพ้โจรไปเนาะ แต่ว่าแกไม่ค่อยถูกกับโจร <laughs> ขึ้นมานี่ ไปนี่ ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ ต่อไว้เหมือนเดิมไหม ต่อไว้เหมือนเดิม ต่อไว้เหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิม อ้าว เดินตัวใหม่นะครับ เดินตัวใหม่ ไปนี่ ไปนี่ น่าจะออกเสมอนะตัวนี้ ลงไป เบียดเข้ามา ปิดไว้ก่อน แหมเดินถูกซะด้วยนะครับแกเดินเป๊ะเลย ตานี้แกแก้ได้แล้ว ถูกนะครับนี่นะครับ ตัวที่ถูกก็เดินตัวนี้ ไป ไป กินมาทางนี้ก่อน เราก็กินไปทางนี้ก่อน ตาเรากิน เขากินมา เราเข้าฮอต มานี่ เข้ากินหนึ่งตัว หนี กินหนึ่งตัว ไปนี่ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง อย่าไปจับกินนะ <laughs> จับกิน ตานี่แพ้เลยนะ ขึ้นมาขวางไว้ ลงไปเข้าฮอต แก ฝั่งนู้นจะช้ากว่าเรานิดนึงนะครับ ไปนี่ เดี๋ยวก่อน อ่ะโอเคแกยอมแพ้นะครับ ขอบคุณครับ